โอ้ เป็นตู้เลย ไงล่ะ สวยไหมจิ๋ว ว้าว
ไปพาขึ้นบันได
ไป ขึ้นบันไดขึ้นบันไดเร็วพี่เดี๋ยวแบตหมด
นี่
ไปนำเลยเร็ว ตีนหมา นี
ว้าว่
จิ๋ว สวยไหมจิ๋ว นี่
นี่อันนี้ปลาแดงเหรอ
บ้าเหรอป้าแดง ป้าแดงแกสิ นี่
เนี่ยที่แกชอบทอดกินไงเก๋
อีบ้า
จิ๋วนี่ไงปลาเก๋ชอบกินมากเลยปลาแดงน่าสงสาร
บ้าโอ๊ยปลากระเบน โอ๊ยปวดมือ
อุ๊ยปลาแดงเยอะมากเลยอ่ะเก๋
จ้าโอ้โหกระเบนตัวใหญ่ นี่ สวยไหมเจียว
เนี่ยปลาแดงไอ้เก๋ชอบกินมากเลยดูดิ
ทำไมนิ่งอยู่เงี้ยลูก หน้าตามันโง่ๆเหมือนพี่เลยโง่ไหม
ปิดแล้ว ป่า